ชาดีดาดีดาดาหนึ่งชาีาีาสอชาีาีาสามชาดีดาีาชาดีดาดีดาห้าชี่มือนี่ไข่สิไปหาหนูยานหนูยานหนูยานหลักสอง สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าโหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดาเองินปาย วันเก่าอน้องดึงเหลือจังหวนดึงเหลือจังหวัหนันวนหกเจ็ดแปดเก้าสิเจ็ดเทียบไครับไม่พอแล้วชันลาเมื่อเมื่อเมื่อหน

1 2ึ่งสอ9 10 1สี่ห5 5หกเจ็ดปสินึงสอสมีห้าห้าายนกโดอีเลคยง มีการเินพันกันครับผาไอ้มอหอดขนมไอชนะาไอ่มอห่อขนมไอแแ่คนแแ้โดนแปนะที่สองสาอ้าวันนี้วันนี้วันนี้เอาตาตัวเองหน้าไปดูกล้องครับดูกล้องครับดูกล้องครับน่อาน้าีก็น่ารักผีก็น่ารักถีก็น่ารัก อาจจะน่าผีก็น่ารักนะ <laughs> มาชค <c oughs> อเล่นนะ